เพราะวันนี้เรามีปาร์ตี้ ปาร์ตี้อะไรปาร์ตี้อะไรปาร์ตี้อะไร
ก็ปาร์ตี้ฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปี BuffetChannel ไง
ปี ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน ยังไงวะ
กูมีเกมมาให้เล่น
เฮ้ยเกมอะไรวะเพื่อน
เกมแบบฝรั่งเลย
เฮ้ยชื่อเกมว่า
Truth or Dare จริงหรือท้า
มึงกล้าตอบความจริงไหมว่ามึงไปเชียงใหม่กับผู้หญิง
ชีวิตคุณเนี่ยเคยเกือบตายกี่ครั้งแล้วเพราะอะไร
จริง
โอ้ เฮ้ยทุกคน
เฮ้ยอะไร
วันนี้รู้ไหมว่าทำไมเราเปิดมาด้วยความที่แบบว่าอลังการสนุกสนานแบบนี้เพราะวันนี้เรามีปาร์ตี้ ปาร์ตี้อะไรปาร์ตี้อะไรปาร์ตี้อะไร
ก็ปาร์ตี้ฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปี BuffetChannel ไง
ใช่
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ลิ้นลิ้นเข้าไปลิ้นเข้าไปแล้วลิ้นเข้าไปให้มันครบครบกันครบคน มีหัวใจเอามาให้กันหัวใจแล้วมากันให้ความสัมพันธ์ยืนยาว เอาเอา
เฮ้ยเดี๋ยวบอลกูต้องห้ามยี่เรา เฮ้ยเลย ไว้เลยใคร ของครูที่ไหนเราเนี่ย
ไม่ได้ไปงานบวชนานดิมึงอะ สัตว์
มึงฮาที
เฮ้ยนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่งานฉลองป่ะ
ฉลองไง
ใช่สิบเอ็ดปีใช่ป่ะ
ใช่
เมื่อกี้กี่เพลงแล้ว
สามสี่เพลงอะ
ไอ้เหี้ยขาดจะเยอะไอ้บอลต่อเลยเอา
โอ้ยต่อดิ
อ่านะ
ไอ้
น้องเอ้ยพี่มานั่งทำตามเอ้ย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 น้องไอ้นุ
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
สิบเพลงอีกสิบเพลงสิบเพลง
โอ้โหใหญ่ไอ้บอลแม่เน่
เต่างอยเต่างอยเต่าเต่าเต่างอยมือเสือข้าง แป๊บนึงแป๊บนึง
กูจะบอกว่า
อะไรอ่ะ
เออบอกมาสิเห็นปาร์ตี้
ทำไม
มันขาดอะไรไปหรือเปล่า
อะไร
อะไรอะไรอะไรเพลงหมอลำบอกว่าอยากขอหมอลำบอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหนเพราะเองยังไม่เข้าใจ
หมอล
ยังไม่เข้าใจแบบไหนไม่รู้เรื่องแต่น้องไม่เคยได้ลองหมอลำ
ำโยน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 
มึงอย่าเอาไปเลยให้กูตายคนเดียว ให้กูตาย
อย่าโยนเลยเดี๋ยวกูรับมันเองคืออะไร
ไปคนเดียวเออ
อะไรวะเพื่อนมันไม่ใช่เหรออันเนี้ย
อะไรมือมือคืออะไร
มันอะไรก็แล้วแต่แต่มันไม่ใช่เต้น
อ๋อไม่ใช่เต้น
อ๋อ
ไม่ใช่เต้นแน่นอน
ไม่ใช่ลำ
อะไรวะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยฟังฟัง จะบอก อุ้ยเล่นชับด้วยก๊อก
อ้าว
อ้าวไอ้สัตว์ไฮโล มึงกำลังจะบอกว่ามันขาดแบบเครื่องดื่มหรือเปล่าใช่ป่ะ
ใช่ป่ะ
เครื่องดื่มเย็นๆเฮ้ยกูชื่ออะไรนะ
ใช่แล้วครับปุ้น เครื่องดื่มเย็น
เย็นเย็น
กูรู้แล้วปิ๊งมาเลยเลยรู้เก็ตเลยแป๊บนึง
รอจะรอเธออยู่แต่ไม่รู้จะอยู่หนใดเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดกันไว้ทำไมไม่มาจะเป็นห่วงจะเป็นห่วงตัวเธอเฝ้าชะเง้อชะเง้อรอหานัดไว้ทำไมไม่มานัดไว้ทำไมไม่มาโอ้เธอจ๋าอย่าช้ารีบหน่อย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 เร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยรอจะรอเธออยู่แต่ไม่รู้จะอยู่
ไอ้เหี้ย
ติดรอติดกลัวซะแล้ว
เออ
เลอะนิดเลอะหน่อยไม่ได้
ไอ้เหี้ยอย่าทำอย่างนี้ดิ
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่อย่าให้เขาว่าได้
อย่างนี้ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไอ้แปรเนี่ยเป็นคนไม่ถือตัว
จับเหี้ยแถว
เขาไม่ใช่ตลกติดหล่อไอเนี่ยเขาได้หมดจริง
เสื้อยืดไอสัตว์จะไปจับปก
อะไร
นี่เลยที่กูคิดเครื่องดื่มเย็น
ชวนตัวเอ็มหน่อยเว้ยพวกเรา
เย้
เย้ ไม่เขาบอกว่าวันนี้ไหนๆก็ได้มารวมตัวได้มาปาร์ตี้
เออ
หาอะไรเล่นท่าหน่อยไหมเกมสนุกคู่กับของเครื่องดื่มอร่อยอร่อย
อะไร
มีเกมมากูดูฝรั่งมาเล่นกัน
เกมอะไร
เกมอะไรอ่ะ Truth or Dare ป่ะ
เออ
ไม่ดื่มได้ไอ้เหี้ย กูมีเกมมาให้เล่น
เฮ้ยเกมอะไรวะเพื่อน
เกมแบบฝรั่งเลย
เฮ้ยชื่อเกมว่า
Truth or Dare จริงหรือท้า
เฮ้ยเฮ้ยกติกาเป็นไงวะชิน
สมมุติผมเป็นคนหมุนนะ
ครับ
ผมเป็นคนหมุนผมจะมีมีหน้าที่ถามคำถามคุณ
คนหมุนจะเป็นคนถาม
ถูกต้อง
ครับผม
ถ้าสมมติ
ปุ๊บหมุน
ปึ๊บ
ชี้มาที่หัวฝานี่ชี้ที่
อาทิชี้ที่มึง
อาเจแปนอ่ะ
อาอาเจแปน
ชี้ที่แปนปุ๊บ
คุณจะถามผมจะถามคุณว่าคุณจะเลือก Truth or Dare
เออผมเลือก Truth
ผมเลือก Truth ผมก็จะถามคำถามคุณในสิ่งที่ผมอยากรู้
ใช่แต่คุณต้องตอบความจริงนะ
ต้องจริงต้องจริงแต่ว่าพอคุณถามเสร็จปุ๊บถ้าสมมติผมไม่ตอบ
โอเค ไม่ตอบก็ดื่ม
ก็ต้องดื่มหมดแก้วหรือถ้าสมมติไม่ทำในสิ่งที่ท้าก็ต้องดื่มหมดแก้วแล้วผมก็ต้องเป็นคนหมุนต่อ
ถูกต้อง
อ่าโอเคจบ
ไอ้แบนเนี่ย แบนเนี่ย แบนเนี่ย
เอา
เลือกให้เลือกก่อน
จริงหรือกล้า
จริงหรือท้าจริงหรือท้า
ท้าหรือถามมึงจะเอาอะไรเฮีย
จริงหรือท้าไอ้เหี้ย
เอาท้าครับ
จริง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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริงไม่ได้ไม่ได้
แล้วจริงเอาท้า
จริงจริง
จริงพ่อ
ไม่มึง
เอาท้า
ชุดชุด
มึงกล้าที่จะตอบความจริงไหมว่า
ปล่อยปล่อยก่อน
มึงกล้าตอบความจริงไหมว่ามึงไปเชียงใหม่กับผู้หญิงไม่กล้า
โอ้
คำตอบอยู่ก้นแก้วครับเขาดื่มแล้ว
ยายอ่ะ
ไอ้ยังเตี้ยเลย
เอามันก่อนได้ได้
เดี๋ยวเป่าใช่ไหม
ทำเลยครับตาแป๊บหมดแล้ว
ไอ้บอล
มึงตามึงตาเก๋ป่ะมึงตา
ไอ้บอลมึงดู
ไอ้
ไอ้บอล
จริงหรือท้า
เอาดนตรีบิ้วหน่อยบิ้วตัวเองหน่อย
จะจริงหรือท้าจะท้าหรือเปล่าจะจริงหรือท้าจะจริงหรือเปล่าแต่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 แป๊บนึงนะมึงไปจำท่าเต้นที่ไหน
จริงจริงจริง
เรื่องจริง
เรื่องจริง
จริงไอ้แปนถาม
กูถามมึงว่า
เออ
เฮ้ยเมาเว้ยของขึ้นเว้ย
เฮ้ย
เอาเลยเอาเลยทริปพิษณุโลก
เวลาครับ
เสียดายจริงๆอ่ะ
หมุนหมุน
ไอ้เรื่อง
เฮ้ยตามมึงแล้ว
มันเหนื่อย
ตามมึงแล้ว
มันเหนื่อยดิกองมันเหนื่อย
หมุนหมุนหมุน
มึงแก่กว่าใครที่สุด มึงอะแก่กว่าใครที่สุดแล้ว
ไอ้มักจริง
โอเคพี่บอลจัดไป
จริงหรือเปล่าที่คุณแอบช่วยตัวเองหน้าคอม
เออ
จริงหรือเปล่า
เฮ้ยเขาจะไม่ตอบ
ผมไม่ตอบไง
อ๋อนี่เขาเลือกปกปิด
โอ้ยรัวท่านผู้มีเกียรติฮะอีกห้านาทีเราจะปล่อยงู
สู้สู้ปาปาทาปาทาเก้สู้สู้เท่เท่ปาทาเก้ปาทาก้าเท่สู้ซ่านักกีฬาซีซีเท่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 สู้ซ่า
อ้าว
โอ้ย
โดนมึงอะ
เอาแปปซี่
อ่ะ
Truth or Dare
จริง
ถามว่าอะไร
ถามอะไรถามอะไร
ชีวิตคุณเนี่ยเคยเกือบตายกี่ครั้งแล้วเพราะอะไร
จริง
แล้ว
อ้าว
จริงเหรอ
จริง
ชีวิตมึงเคยเคยเกือบตายเหรอจริงเหรอยังไงวะ
เคยเกือบตายตั้งแต่เด็ก
ยังไงยังไง
ยาวเลยทีเนี้ย
มอไซค์มอไซค์ก็ได้
มอไซค์มีตอนเด็กเริ่มโตขึ้นมาแล้วและหน้าบ้านนี้ติดซอยก็ยืนอยู่หน้าบ้านนะมองรถวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาฝั่งนู้นมันเป็นโรงเรียนฟุตบาทแต่ฝั่งเราก็เป็นเป็นเป็นบ้านเราแล้วก็ยืนมองแล้วก็ชอบวิ่งเล่นข้ามไปเงี้ยแล้วถ้าก็มองไอ้เหี้ยกูจะได้รถวิ่งจังเลยอะ
ถนนถนนมันก็ไม่ไกลอ่ะ
สองเลนสองเลนในซอย
สองเลนแคบๆ
วิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปกลับแล้วก็จะรำคาญรถที่มันจะวิ่งมาแล้วเราเล่นไม่ได้ก็เลยมองไอ้สัสมึงกับกูว่าใครเร็วกว่ากัน
รถมานี่ปึ๊บ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้จับกับกูไม่ได้แล้วก็มองจนมีอยู่คันหนึ่งแม่งมาแล้วไอ้สัตว์เจอกูวิ่งเลย ปุ้ง ลงไปกองกับพื้นอ่ะใจ
รถเหรอ
กู แล้วหน้าหน้าเละ
หน้ารถ
เนี่ยหน้ากูเนี่ยกูเงี้ยกูก็ตกใจกลัวมากว่ากลัวเองจะตาย แล้วแบบไม่ได้สนใจข้างนอกคืออะไรอ่ะกูวิ่งเข้าบ้านเลย
แล้วหน้าเป็นอย่างเงี้ย
เอออยู่เงี้ยแล้วกูวิ่งเข้าบ้านไปเพื่อดูกระจกในบ้านอ่ะว่า
ว่าหน้าเราเป็นไง
ว่าเละไหมไปดู
ไปส่องเสร็จปุ๊บกรี๊ดเลยไหม
เยี่ยไม่เป็นไรนี่หว่า
เออ
ไม่เป็นไรเยี่ยบอกไปหน้าบ้านเอาป๋าด่าใหญ่เลยขับรถยังไงอ่ะ ขับรถยังไงไม่ดูเด็กเลยอ่ะอยากรู้ว่าหน้าเละไหมทะเลโรงพยาบาลแล้วก็ดูเยี่ยไม่เป็นไรนี่หว่าพยายามดูว่ากลัวตามันหลุด
เออกู
ตามันหลุดเพราะมันไม่เห็นมันแบบดีๆอย่างเงี้ย
ก็จะหยีทำเหี้ยนะ
ไม่มันหยีไว้
ชนมันเจ็บมันจนมันลืมไม่ขึ้นไงเหมือน feel โดนต่อยอ่ะ
เออ
พอโดนต่อยแล้วมันเหมือนอาจจะบวมหรือปิด
โดนตรงหน้าหรือว่าโดนอะไร
มันตั้งคันตอนเล็กๆก็ตาหน้าเท่ารถเลยแหละ
เท่ารถเลย
ใช่อยู่แหละ
ตอนนั้นอ้วนไหม
ไม่อ้วนตอนเที่ยวผิวอยู่กูเร็วอะเร็วกว่าแน่เร็วกว่าฮอนด้าแน่
เอาจริงเอายอมรับแบบแบบมันไม่ได้ไม่ได้อวยตัวเองตอนนั้นเด็กอ้วนไหมเป็นเด็กอ้วนไหม
ใช้คำว่าอ้วนน่ารัก ใช้คำว่าอ้วนน่ารักดีกว่าแล้วป้าด่ายับเลย
ด่าเขา
ด่า
ด่าเขา
เหรอ
แล้วมึงอะ
ไปส่องกระจกอยู่
ยืนท่าตัวอยู่ข้างในแล้วได้เฉลยไหม บอกป๋ายอด
หยุดยอดไม่ได้บอกกันทุกวันนี้
แต่ป้าเขาก็คิดว่าไอ้รถน่ะคือขับไม่ดี
ไม่ดูเด็กใช่
แต่ในจริงๆความเป็นจริงคือ
The Flash
มึงจะไฟกับรถ
ใช่กูเร็วกว่าแน่เพราะเคยลองมาประมาณสองคันแล้วเร็วกว่า
ทางแนวตรง
แต่คันเนี้ยไอ้แม่งแน่ ไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งแน่
แสดงว่ามึงยอมใจมึงเลย
ไอ้เหี้ยคันนี้แม่งเอาแต่เสียใจที่ไม่ได้มองตามมันมองแต่ไฟหน้ารถ
ปกติวิ่งลงตาเหรอ
ไม่มันจะได้แบบช่วงเสี้ยววินาทีที่ประชันตากันนะ
ไอ้สัตว์
มันคือแบบถ้ามึงขี่คนมาขี่มอเตอร์ไซค์
เออ
ปุ๊บเฮ้ยอะไรวะ
เออ
ตาเราซิ่ง
นี่
แล้วผ่านไปเลยอะ
ไอ้เหี้ยแทนที่ไปโทษรถบอกว่าไอ้สัตว์แบบว่าแต่ดันไปนับถือว่าไอ้เหี้ยมึงแม่งเร็วเร็วพอๆกับกูอะ
แน่
เลยชนเลยชนอะถ้ามันเร็วกว่าคือมันไปแล้ว
มันต้องไปแล้ว
มันไม่ชนแต่ที่นี่คือเร็วพอๆกัน
เข้ากัน
ดันไปยกยอตัวเองว่ากูเร็ว
เออไอ้เหี้ย
เออเฮ้ยโอเคให้ชนหน่อยชนหน่อย
เหี้ย
อย่าไปทำตามนะครับแล้วถ้าเกิดใครนะรู้สึกว่าเหงาเหงาอยู่บ้านช่วงกักตัวแบบเนี้ย
เฮ้ยสถานการณ์ก็ยังไม่ไม่ดีนะยังไม่โอเคนะ
ยังไม่ค่อยดีไม่ค่อยโอเคอยากโก้งสังสรรค์ก็ซื้อ
ซื้อมาเลยนะแก้วสีฟ้าแก้วปาร์ตี้
ไม่ใช่ซื้อพี่เขาตัวเอฟ
อ๋อ
ซื้อติดบ้านไว้ติดบ้านไว้
ใช่สถานการณ์แบบนี้ร้านก็ยังไม่เปิดใช่ไหมแล้วมันแบบโควิดด้วยถ้ามีแบบเนี้ยกินกันที่บ้านก็เพลิน
ก็เพลิน
ใช่
เป่าหน่อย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 
โอ้
ยไอ้เชี่ย
ไอ้สัสเหมือนล็อกเลย
ไอ้โคตรเป๊ะจริงหรือเปล่าที่มึงเอาคนเข้าไปนอนในผ้าห่มและไอ้บอลมันไปเจอ
จะจริงหรือเปล่าจะจริงใช่ไหมจะจริงหรือเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้องเราไม่ต้องลุก
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนจริงหรือเปล่า
จริง ไอ้เหี้ยนี่ก็ไปตาดีไอ้สัตว์
ไปเจอยังไง
ก็มันง่วงไง
เฮ้ยง่วงหรือ
พวก
บอลไปเจอ
พวกกระตุกไม่เป็นตัวเองเลย
ไอบอลไม่ตอนนั้น
เออ
แต่กู
เฮ้ยได้ไหม
สองสองเข็ม
เฮ้ย
เข็มแรกซิโนแวค
เฮ้ยเข็มสอง
แอตตา
เฮ้ยไขว้ไหม
ไขว้
ไม่ครบโดส
เฮ้ย
เพิ่มไฟเซอร์เข็ม
เฮ้ย
มึงมึงเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ก็พี่แกเปลี่ยนพี่แกเปลี่ยนสูตรใหม่ไงมันเลยผิวมันไอ้นี่กว่าเดิม
เรียบร้อย
เฮ้ยไม่เป็นไรมันกินในบ้านไงสบายสบาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเรียกแท็กซี่ให้
กินอันเนี้ย
ไอ้แล้วมึงมีอะไรจะพูดกับพวกกูไหม
กูไม่มีอะไรพูดกับมึง
นอกจากอะไร
แต่กูมีอะไรพูดกับแก้วนี้
เฮ้ย
ถ้าเกิดแม่งมีเครื่องดื่มเย็นๆรสชาติดีๆแบรนด์สีฟ้าๆด้วย
เออ นี่
กินกับแฟนหรือกินกับเพื่อนไอ้เหี้ยเพื่อนกูหลับแล้วกูว่าเลยเว้ย
เออ
ถ้าเกิดมีเครื่องดื่มเย็นๆรสชาติดีๆแบรนด์สีฟ้า
เออ
เมาเฮีย
เมา
ไอ้เหี้ยเมาก็ไม่ต้องมาถ่าย
เฮ้ยชินว่าไงวะเพื่อน
กูว่าแล้วเว้ยถ้าเกิดมีเครื่องดื่มเย็นๆรสชาติดีๆแบรนด์สีฟ้าๆด้วยนะกินกับแฟนหรือกินกับเพื่อนไม่โคตรโอเคอ่ะ
เออ
ช่วงอยู่บ้านนะ
เออ
ช่วงอยู่บ้านโควิดอ่ะ
ทำไม
เฮ้ยเฮ้ยฉันกระตุกแล้ว
ฟังฟังเพื่อน
อย่าอย่างเวลามึงอยู่บ้านช่วงโควิดอะไร
เฮ้ยทำไมวะเพื่อน
อยู่ให้ไม่เบื่อเวลาทำ activity ประจำวันละนี่เรามีเครื่องดื่มที่
นี่
สดชื่นสดชื่นรสชาติดี
เอ้ย
ๆเดินไปเดินไปตู้เย็นเปิดกินทั้งวันแบบ enjoy ชิล
ๆเออ
ได้ไงบ้าง
ยิ่งช่วงกักตัวนะสถานการณ์ไม่ค่อยดีใช่ไหม
ๆอยู่บ้าน
ยิ่งจำเป็นต้องมีติดบ้านเลย
นี่
เอาไว้สังสรรค์กันผ่านวิดีโอคอลก็ได้
มันทำให้มัน
กับเพื่อนก็ได้
ชีวิตมันไม่น่าเบื่อไม่น่าเบื่อไม่น่าเบื่อเลยเวลาอยู่บ้านอ่ะ
เพราะมีพี่เขาอยู่ด้วย
สุดยอดฉลองเสียดปีของเรา
นี่นี่นะรู้ป่ะ
นะ
ว่าพี่เขาอ่ะปรับเปลี่ยนรสชาติใหม่ให้ดียิ่งขึ้น
อืม
ไม่เบาเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ
เฮ้ยซื้อได้ที่ไหนวะเพื่อน
ซื้อได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กซี
เฮ้ย
โลตัส
เฮ้ย
เซเว่นอีเลฟเว่น
โอ้โห
เป็นปากซื้อได้ทุกที่
เฮ้ยสะดวกเลย
สะดวกทุกที่สะดวกมาก
ไปเราจับแก้วขึ้นมา
จับแล้วยังไง
ชนแก้วให้กับ สิบเอ็ด ปี BuffetChannel
ชนกันพวกเรา
ขอกราบขอบคุณที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยเอ้ยเก็บเพื่อนตายเลยที่ผายไอ้แป้งเหี้ยกูผ่านปอนเอง
เดี๋ยวนี้ถาดเขาไม่เบาแล้วนะ
เฮ้ยไม่ใช่
ไอ้เหี้ยปกติเบากว่านี้ ขอบคุณนะครับทุกคนครับที่ support พวกเรานะครับชาว BuffetChannel ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเลยนะครับก็หวังว่าจะติดตามกันแบบนี้ต่อๆไปอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลย
ครับถ้าครบสองล้าน sub ทำผัดกะเพราบนเครื่องบิน
เดี๋ยวนี้ไม่เบาแล้วนะเย้